บันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ สดร.เผยว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนเหนือฟ้าเมืองไทยช่วงเวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาที สังเกตได้ทั่วประเทศและยังตรงกับวันครีษมายันเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดและตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด สำหรับประเทศไทยในวันดังกล่าวดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานถึง สิบสองชั่วโมงห้าสิบหกนาทีส่งผลให้เป็นวันที่ช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ทั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้สังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน หากพลาดชมปรากฏการณ์นี้ต้องรออีกเจ็ดปีถึงจะได้ชมอีกครั้ง แต่หากจะรอให้เหตุการณ์ทั้งสองปรากฏพร้อมกันแบบนี้ คาดว่าอาจต้องรออีก สิบเก้า ปีสุริยุปราคาบางส่วนจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาที โดยดวงอาทิตย์จะปรากฏในลักษณะเว้าแหว่งมากที่สุดเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที สามารถสังเกตได้ทั่วประเทศนอกจากจะสังเกตการได้เองผ่านอุปกรณ์กรองแสงอาทิตย์แล้ว ยังสามารถรับชมถ่ายทอดสดปรากฏการณ์จากสี่ภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ภาคกลางที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทรา และภาคใต้ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสงขลา หรือรับชมผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก เอ็น เอ อาร์ ไอ ที สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ อย่างไรก็ตามในระยะเวลาหนึ่งปีโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ จะเกิดปรากฏการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ทั้งหมดสี่ครั้งได้แก่วันครีษมายันวันที่กลางวันยาวนานที่สุดวันเหมายันวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดวันวสันตวิษุวัตและวันสารทวิษุวัต วันที่มีกลางวันและกลางคืนยาวนานเท่ากัน